สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาเข้าถึงบทที่ 9 นะคะเพื่อนๆขาบทที่ 9 เราก็จะคุยกันเรื่อง bestämd form เนาะก็ยังอยู่ในเรื่องของคำนามหรือว่า substantiv เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆขาเนาะอันนี้คือ เอามาจาก Skrivnyckeln นะครับเพื่อนๆขาเนาะโอ้ยแสง Skrivnyckeln นะคะบทที่ 9 เพราะบทที่ 8 นี่คือนายได้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ obestämd form หรือว่า คำนามที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงไปเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็คือบทที่ 9 ก็คือเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำนามที่ bestämd form ก็คือชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ อ้าวหนังสือเล่มนี้ก็คืออธิบายไว้ว่า bestämd form används om något som redan är känt i texten ก็คือ bestämd form หรือว่าชี้เฉพาะเจาะจงเนี่ยคือใช้เมื่อถ้าเรารู้สิ่งนั้นมาแล้วในบทความนะคือเรารู้มาแล้วว่าเขาพูดถึงอะไรนะเราเหมือนกับเรา นะพูดเป็นครั้งที่สองแล้วกันพูดเป็นครั้งที่สองแล้วกันในบทความนู้นนี่นั่นนะก็จะใช้ bestämd form นะหรือว่าชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเองเนาะ Och när du vill beskriva eller peka på en bestämd sak อย่างเช่นคำว่า boken bordet ก็คือ และ เมื่อไหร่ที่เราจะ beskriva คืออธิบายนะอธิบายหรือว่าชี้ให้เห็นว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งนั้นนะสิ่งนั้น bestämd sak คือเรารู้ว่าคือชี้ให้เห็นว่าเราจะพูดถึงสิ่งไหนก็คือเราจะใช้คำ ในคำนามในรูปแบบของ bestämd form อย่างเช่นคำว่า boken boken คือ หนังสือเล่มนั้นนะหนังสือเล่มนั้นนะ bordet bordet โต๊ะนั้นนะโต๊ะนั้นนะคือเราชี้เฉพาะนะว่าต้องอันนั้นอย่างเดียวนะนั่นก็คือแบบว่าคำนามที่ bestämd form เพราะมันก็ชื่อมันก็บอกว่า bestämd form ก็คือชี้เฉพาะชี้อย่างโต๊ะนั้นอันนั้นอันนี้นู่นนี่นั่นไง อ้าวตัวอย่างนะตัวอย่างนะอันนี้ประโยคนี้คือ อาเมดอามัดอาเมดไม่รู้อามัด fick en bok อันนี้เป็นรูปแบบของ obestämd form นะก็คือเราคุยพูดครั้งแรกเขียนครั้งแรกเนาะก็คืออามัดเนี่ยคือ ได้รับ หนังสือเล่มหนึ่งเล่มหนังสือเล่มไหนเราไม่รู้ เสร็จ อันนี้ประโยคนี้มาต่อกัน Boken var bra หนังสือเล่มนั้นอ่ะหนังสือเล่มนั้นอ่ะที่อามัดเพิ่งรับไปอ่ะมันดีเห็นไหมอันนี้คือพูดเป็นครั้งที่สอง ผู้พูดหรือผู้ฟังรู้แล้วว่าเรากำลังพูดหรือว่ากำลังเขียน หนังสือเล่มไหนก็คือเราก็จะใช้ bestämd form นั่นเองนะครับแต่อันนี้คือในรูปแบบของเขาเรียกอะไร preteritum นะก็คืออดีตนั่นเองเนาะ เอาตัวอย่างถัดมาคือ Jag köpte ett bord ก็คือประโยคนี้ก็จะเป็นประโยค obestämd form ก็คือไม่เฉพาะเจาะจงก็คือไม่รู้ว่าฉันเนี่ยได้ซื้อ โต๊ะหนึ่งโต๊ะ โต๊ะหนึ่งโต๊ะโต๊ะไหนไม่รู้ก็คือไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเองเนาะ เสร็จประโยคที่ 2 ตามมาก็คือ Bordet var fint ก็คือโต๊ะอันนั้นน่ะที่ฉันซื้อไปอ่ะ มันสวยเห็นไหมอันนี้คือข้อสังเกตก็คือ ถ้าเราเขียนหรือว่าพูดประโยค เริ่มต้นคือผู้ฟังหรือผู้อ่านเนี่ยไม่รู้ว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งไหนเราจะใช้ obestämd form และถ้าเราจะพูดเป็นครั้งที่สองนะถ้าเราจะพูดเป็นครั้งที่สองเนี่ยเราก็จะใช้คำนามที่อยู่ในรูปของ bestämd form นั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ เอาทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการผันแล้วนะการผันกับผันนะ การผัน Skriv อะไรเนี่ย Skriv substantiv i bestämd form böj efter en eller ett eller i plural นะVid bestämd form sätt ia en, en, ia tia eller tia efter substantiv ก็คือ คำนามที่เป็น bestämd form เนี่ยคำนามกลุ่ม en เนี่ยจะลงท้าย ia en หรือว่า n คำนามกลุ่ม ett เนี่ยจะลงท้าย ia tia หรือว่า tia นั่นเองนะครับเพื่อนๆขานะ โอเค อันนี้คือในรูปของ singular นะ singular คือหนึ่งเดียวอันเดียวนะ ก็คือถ้าเป็น en ord เนี่ย en ord เนี่ยจะเติม ia n หรือว่า n ลงท้ายไปนะครับว่าขาอย่างเช่นตัวอย่าง ถ้า en ord ที่ลงท้ายด้วย consonant consonant ก็คือพยัญชนะ อย่างเช่นคำว่า bok เห็นไหมลงท้ายด้วยตัวโค ให้เราเติม ia n เข้าไปนะก็เป็น boken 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 ก็คือเป็น bestämd form นั่นเองเพื่อนๆขานะ ถ้า en ord ที่ลงท้ายด้วย vokal vokal ก็คือสระ ให้เราเติมแค่ตัว n ลงไปเวลาเราผันจาก obestämd form ไปเป็น bestämd form ของ singular เนาะ อย่างเช่นคำว่า tavla tavla ก็คือเหมือนกับฉากรูปเนาะ เห็นไหมมันลงท้ายด้วยตัว o ไง ตัว o ก็เป็นสระนะ หรือว่า vokal เนาะ ให้เราเติมแค่ตัว n เข้าไปนะ เป็น tavlan tavlan เห็นไหม ก็คือรูปภาพนั้นอ่ะเห็นอันนี้ก็เป็น bestämd form เรียบร้อยแล้วเนาะ เอามาถึง ett ord นะ ett ord ที่ลงท้ายด้วย consonant ก็คือลงท้ายด้วยพยัญชนะเนาะ ถ้าลงท้ายด้วยพยัญชนะเหมือนกันเลยให้เราเติม ia tia เข้าไปอย่างเช่นคำว่า tåg tåg ไปลงท้ายตัวเกียนะตัวเกียเป็นพยัญชนะ ดังนั้นเราก็เติม ia tia เป็น tåget tåget ก็คือ รถไฟขบวนนั้นอ่ะ ถ้ากลุ่ม ett ที่ลงท้ายด้วย vokal หรือว่าสระนะลงท้ายด้วย vokal หรือว่าสระให้เราเติมแค่ตัว t ลงไปนะถ้าเราจะผันจาก obestämd form ไปเป็น bestämd form ของ singular หนึ่งเดียวเดียวนะอย่างเช่นคำว่า äpple äpple apple นะเห็นไหมลงท้ายตัว e เนาะให้เราเติมแค่ตัว t ไปตัวเดียวนะก็เป็น äpplen äpplen เห็นไหม นี่นะคะนี่การผันของ จาก obestämd form ไปเป็น bestämd form ของ singular นะคะ อ้าวทีนี้ล่ะทีนี้คือมันมีsingular เสร็จมันต้องมี plural ด้วยนะเพื่อนๆกับ plural ก็คือมากกว่า 1 นั่นเองเนาะ อ้าวมากกว่า1เนาะมากกว่า 1 ก็คือ ให้เราเติมแต่มันก็แบ่งออกเป็น กี่ล่ะ1 2 3 4 5 6นู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆขาเนาะอ้าวกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 1 en ord นะ en ord ที่ลงท้ายด้วยตัว o เนาะ อันนี้คือให้เราตัด o ทิ้งเติม ue นะ จาก obestämd form ไปเป็น obestämd form นะ ถ้าเราจะเขียนในรูปของ bestämd form ให้เราเติม na หรือว่า na เข้าไปนะครับเพื่อนๆขาเนาะอย่างเช่นคำว่า en flicka ถ้าเราผันจากsingular ไปเป็น plural ก็เป็น flickor เสร็จก็จากผันจาก plural ไปเป็น obestämd form ไปเป็น bestämd form ก็เราเติม na ก็ไปเป็น flickorna อันนี้ก็คือไม่ยากนะไม่ยากถ้าเราจะผันจาก bestämd form เป็น obestämd form plural ไปเป็น bestämd form plural นะเพื่อนขาให้เราแค่เติม na เหมือนนะครับเพื่อนขา เหมือนกันกลุ่มที่ 2 ก็เหมือนกันเราแค่เติม na เข้าไปนะเพื่อนขาเนาะ กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 เหมือนกันเราก็เติม na ไปนะคะ กลุ่มที่ 4 กลุ่มที่ 4 ก็เหมือนกันเติม na ไปนะคะเพื่อนๆขา ไอ้กลุ่มที่ 1 ถึงที่ 1 1 2 3 4เนี่ยจะอยู่หนังสือเล่มนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม en ord นะ กลุ่มที่ 5 กลุ่มที่ 5 อย่างเช่นคำว่า äpple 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 ผันจากsingular ไปเป็น plural ก็เป็น äpplen äpplen นะ äpplen อันนี้จาก obestämd form plural ไปเป็น bestämd form plural ให้เราเติมแค่ตัว o ไปนั่นเองมันจะได้ลงแบบว่านะเห็นไหมเพื่อนๆขานะเป็น äpplena äpplena อันนี้คือ äpplena ก็คือ bestämd form ของ plural กลุ่ม ett ord นั่นเองค่ะเพื่อนๆขา เอากลุ่มที่ 6 นะที่มันอย่างเช่นคำว่า lärare นะ lärare ก็เป็น lärarna ก็เติม na เข้าไปนี่คือต้องจำนะต้องจำนะกันนะกลุ่มที่6นะ อีกกลุ่มที่มันจะทำให้หง hus ett hus ett hus อันนี้กลุ่มนี้คือ ett hus ที่มันลงท้ายด้วย พยัญชนะเนาะพยัญชนะคือเราผันเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนรูปนะแต่มันจะไป เปลี่ยนรูปเมื่อเราเขียนใน bestämd form ให้เราเติม en ไปนะ en ไปนะครับเพื่อนขา เพื่อนๆขากลุ่มนี้บางทีเราอาจจะไปสับสนกับการผันจากสิ่งเขาเรียกอะไรผันของกลุ่ม n ud นะ n ud เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันลงท้ายด้วย en นะแต่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้คือมันอยู่ในกลุ่ม ett ord ที่เป็น plural bestämd form นั่นเองนะเพื่อนๆขานะอันนี้คือต้องจำนะจริงๆต้องจำนะบางทีมันก็คือสับสนมันจะไปสับสนกับกลุ่ม n ud นะนะแต่ว่านี่มันไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนๆกันแต่ว่าถ้าคำไหนเราใช้บ่อยบางทีมันก็มาเองนะอย่างเช่นคำว่า hus hus ก็คือบ้านนะบ้านจะอยู่จะจัดอยู่ในกลุ่ม ett ord นั่นเองนะแต่อันนี้คำนี้มันจะอยู่ ett ord ที่เป็น bestämd form ของ plural ทำไปทำมาก็งงเห็นไหมล่ะ นี่นะครับเพื่อนๆจ๋าโอเคนี่อันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะทั้งหมดทั้งมวลก็คือ ถ้าเป็นกลุ่ม n นะถ้าเป็นกลุ่ม n บางทีมันก็ง่ายกว่านะถ้าเราจะผันจากเขาเรียก plural obestämd form ไปเป็นplural bestämd form เราแค่เติม na เข้าไปนะถ้าเติม na เข้าไปมันก็เป็นชี้เฉพาะเจาะจงของ plural แล้วเนาะเพื่อนๆขาเนาะแต่อันนี้คือถ้าเป็นข้อที่ 6 ก็คือกลุ่ม ett ord นะ ett ord เนี่ยคือบางทีเราก็ต้องอาศัยการจำนะครับเพื่อนๆขานะ นี่นะคะก็คืออันนี้เป็นคร่าวๆนะคร่าวๆของbestämd form นะ ให้เพื่อนๆให้รู้ว่า bestämd form คืออะไรนะ bestämd form ก็คือ ชี้เฉพาะเจาะจงอันนั้นอันนี้นู่นนี่นั่นก็คือ bestämd form นะเหมือนกับ bestämd ก็คือรู้แล้วว่าอันไหนรู้แล้วว่าสิ่งไหนอันนี้คือเราจะใช้ bestämd form เนาะ แล้วก็คำบางคำที่มันรู้อยู่แล้วรู้อย่างเช่นคำว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็คือ เราจะเขียนเป็น bestämd form เลยนะเพื่อนๆจ๋าอย่างเช่น solen เลยนะถึงเราจะพูดครั้งแรกนะถึงเราจะพูดครั้งแรกเพราะว่ามันมีดวงอาทิตย์อยู่ดวงเดียวไงมันมีดวงอาทิตย์อยู่ดวงเดียวคือคนฟังหรือว่าคนอ่านเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าดวงอาทิตย์ดวงไหนคือเราไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่า en sol อันนี้คือเราจะเขียนคำว่า solen ได้เลยก็คือเขียนแบบว่า bestämd form ไปได้เลยนะ ก็คือแล้วก็มีหลายคำนะมีหลายคำแต่ว่าคือจำได้แค่ดวงอาทิตย์ <laughs> จำได้แค่ดวงอาทิตย์คำเดียวที่แบบว่านะอันนี้คือทุกคนรู้ว่าดวงอาทิตย์ดวงไหนนั่นเองนะค่ะมันก็มีนะมันก็มีข้อยกเว้นอยู่แล้วแหละภาษาสวีเดนมันต้องมีข้อยกเว้นกับเพื่อนๆขานี่นะคะคือ bestämd form คร่าวๆนะคะนี่ขนาดคร่าวๆบางทีก็อธิบายเองงงเองมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อนๆขา ลิ้นพันกันบางทีก็นะนี่นะครับเพื่อนๆครับ นายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Hej då.